เริ่มเรียนเลยนะครับ บทในข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของ ในเรื่องของการเกี่ยวกับเงินลงทุนชั่วคราวนะครับ ในข้อ 11 ที่เราจะเฉลยเนี่ยก็คือเป็นหลักทรัพย์ เพื่อค้านะครับ แล้วก็อาจารย์เฉลยข้อหนึ่งคือข้อ 12 คือหลักทรัพย์ เพื่อขายนะครับ ทีนี้ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาให้ข้อมูลเรามาว่าบริษัทซิมใจมากเนี่ย จ่ายซื้อเงินลงทุน นะครับ เขาจ่ายซื้อวันที่ 1 มกราคมปี X6 นะก็มีดังต่อไปนี้นะครับฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องบันทึกบัญชีการซื้อเงินลงทุน 3 ตัวนี้ นะในวันที่ 1 มกราคมปี X6 นะครับ เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ สิ่งที่เขาให้มาก็คือ เขาซื้อหุ้นสามัญเนี่ยนะครับ 1,200 หุ้นจ่ายเงิน 122,400 บาท นะครับ แล้วก็ซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์500 หุ้นนะครับ ในราคา 53,000 บาท แล้วก็หุ้นกู้ 10% 11,000 บาท โดยหุ้นกู้เนี่ยจ่ายดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนดังนั้นเนี่ยตัวหุ้นกู้ นักศึกษาต้องดูว่าเนื่องจากเราซื้อ วันที่ 1 มกราคมปี X6 แต่ครั้งสุดท้ายที่จ่ายเงินปันผลจ่ายดอกเบี้ยนะครับ คือ 30 มิถุนายนปีที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการซื้อหุ้นกู้จะต้องมีดอกเบี้ยรับติดมาด้วย นะครับ เราต้องจ่ายเงินพร้อมดอกเบี้ยรับ นะครับอ่ะเราก็บันทึกบัญชีนะครับบันทึกบัญชีตัวแรก นะครับ 25x6 มกราคมวันที่ 1นะครับ เราซื้ออะไรบ้าง เราก็ซื้อตัวแรกคือหลักทรัพย์เพื่อค้าใช่ไหมครับ อาจารย์ขอเขียนย่อนะครับ หุ้นสามัญ นะครับของบริษัททุกใจ อันนี้เขาจ่ายเงินไป 122,400 อันถัดมานะครับ เขาซื้อหลักทรัพย์เพื่อค้า หุ้นบุริมสิทธิ์ นะครับบริษัทสบายใจ 53,000 บาท นะครับตัวถัดมาซื้อหลักทรัพย์เพื่อค้า ของตัวหุ้นกู้ 10% ใช่ไหมครับ ซื้อด้วยเงิน 11,000 บาท แต่ตัวหุ้นกู้เนี่ย จะต้องมีดอกเบี้ยรับติดมาด้วย นะครับฉะนั้นเราเดบิตดอกเบี้ยรับรอไว้เลยเดี๋ยวตอน วันที่30มิถุนายนเราจะรับดอกเบี้ยเราก็จะรับเต็มปี นะครับเดี๋ยวพอ GL ตัวนี้อยู่รออยู่ด้านเดบิต พอมันทำการเลยครับเดบิตมีรออยู่6เดือนเราเครดิตเข้ามาอีก1ปีก็จะตัดเหลือ6เดือนพอดีเลยนะครับตัวนี้เราก็รับเข้ามา 10,000 นะครับเวลาคิดดอกเบี้ยหุ้นกู้กลับไปดูโจทย์นิดนึง เราจะใช้มูลค่าตรงนี้เราใช้ ในการคิดดอกเบี้ยกับการไถ่ถอน นะครับเราไม่ใช้ตัวนี้นะตัวนี้คือทุนของเราที่เราซื้อ เราใช้ตัวนี้ในการคิดดอกเบี้ยและไถ่ถอนนะครับมูลค่า 10,000 บาทหุ้นกู้เขาจะได้เป็นมูลค่า นะครับเขาจะไม่ได้เป็นหุ้นนะว่าเราซื้อมามูลค่าเท่าไหร่นะแล้ว 10,000 บาทตัวนี้มาคิดดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 10ก็ 10% นะครับแล้วเราก็คูณด้วย6หารด้วย12นะครับตรงนี้คือในส่วนที่เรายังไม่ได้รับเงิน ไม่ใช่โทษทีเราจ่ายให้ผู้ เราจ่ายให้ คนที่เป็นหุ้นกู้หรือหุ้นกู้เดิมนะครับพร้อมดอกเบี้ยนะค้างมา500เดี๋ยวกลางปีเรารับมา 1,000 มันก็จะตัดกันเหลือ500พอดีนะครับเหมือนเราจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนเราก็เครดิตด้วยเงินสด นะครับเรารวม2ฝั่งเรารวมด้านเดบิตนะครับ 186,900 บาท นี่คือรายการแรก รายการที่2นะครับ ขึ้นไปดูนิดหนึ่ง รายการถัดมาก็คือ28กุมภานะครับ ซื้อหุ้นทุกใจนะครับอีก400หุ้น ซื้อตัวนี้400หุ้นนะครับในราคาหุ้นละ90ของเดิมมีอยู่กี่หุ้นครับ ของเดิมมีอยู่ 1,200 หุ้น นะครับเราซื้ออีก400ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ รวมเป็น 1,600 หุ้นแล้วนะ แต่เราจะซื้อตอนนี้เราบันทึกบัญชีซื้อ400หุ้นนะครับ หุ้นละ90 บาทเสียค่าธรรมเนียมเป็นค่าในหน้า หุ้นละ2 บาทนะครับอ่ะเราก็บันทึกบัญชี กุมภาพันธ์วันที่28นะครับ เราก็เดบิตหลักทรัพย์เพื่อค้า หุ้นสามัญของบริษัททุกใจนะครับ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสดเลย นะครับ เวลาคำนวณเราก็คือ400หุ้นถูกไหมครับ หุ้นละ90แต่ว่า เราต้องเสียค่านายหน้าอีก2บาทฉะนั้นกลายเป็นหุ้นละ92บาท นะครับกลายเป็น92เป็นต้นทุนของเราที่เราจ่ายเงินไปเพื่อให้ได้หลักทรัพย์นี้มานะครับ เราก็จะได้เป็น ตัวหลักทรัพย์ที่เราซื้อมาคือ 36,800 บาท ไม่ได้ครับไม่ใช่ค่าใช้จ่ายครับ เวลาซื้อหลักทรัพย์หลัก concept ของสินทรัพย์คือเงินที่จ่ายไปเพื่อให้ได้สินทรัพย์นั้นมา ฉะนั้นคุณจ่ายเป็นค่าแล้วแต่คุณต้องรวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ให้หมด นะครับกรณีนี้เราจ่ายค่านายหน้าเราต้องรวมเป็นต้นทุนครับเราจะไม่เดบิตค่านายหน้า นะครับเขาถือเป็นเงินถ้าเกิดเราไม่จ่ายค่านายหน้าเราจะไม่ได้หลักทรัพย์นี้มา จึงต้องรวมเป็นต้นทุนนะครับ ไม่มีบันทึกแยก ถัดมาครับวันที่30มิถุนายนนะครับรับดอกเบี้ยหุ้นกู้ใช่ไหมครับ ดูตามโจทย์นะครับโจทย์อยู่วันนี้แล้ว รับดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ อันนี้ต้องรับเต็มปีเพราะว่าเขาจ่ายเขาจะจ่ายเงินสดมาเต็มปีแต่ว่าเรามีดอกเบี้ยรับรออยู่ด้านเดบิตแล้วนะครับเดี๋ยวเราเครดิตตัวนี้เข้าไปมันก็จะออฟเซ็ตกันพอดีเหลือด้านเครดิตอยู่500ก็รับดอกเบี้ยตามปกติครับมิถุนา30เราก็เดบิตเลยครับรับดอกเบี้ยเดบิตเงินสด เครดิตดอกเบี้ยรับ นะครับ คูณก็คือ 10,000 คูณ 10% ก็รับ 1,000 แต่ตอนต้นปีเนี่ยเราบันทึกเดบิตดอกเบี้ยรับไป 1,000 ฉะนั้นมาเจอเครดิตตัวนี้ยอดคงเหลือก็อยู่ที่อะไรครับดอกเบี้ยรับอยู่เครดิตอยู่500 อันนี้ดูตัวอย่างถัดมานะครับโจทย์ถัดมาคือ31ตุลานะครับขายหุ้นกู้ไป1ใน4ก็คือขายไป 25% ได้เงินมา 3,000 นะครับเสียค่าใช้จ่ายไป100ทีนี้หุ้นกู้เนี่ยเราก็ต้องดูก่อนครับว่า ตั้งแต่เราได้หุ้นกู้มานะครับระหว่างตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้หุ้นกู้มีการซื้อเพิ่มมาไหมมีการขายออกไปไหม ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวก็แสดงว่าหุ้นกู้ที่เรามีคือตัวนี้มีตัวเดียว ถูกไหมครับมีตัวนี้อยู่ตัวเดียวก็คือตัวต้นทุนเรา 11,000 บาทถูกไหมฉะนั้นเราก็มาดูก่อนครับว่าหุ้นกู้ที่เรา ขายออกไปเนี่ย วันที่ตุลาคมวันที่31นะครับ เราขายแล้วเราได้เงินเท่าไหร่ เราก็มาลองคำนวณเงินสดที่เราได้รับ เขาบอกว่าเราได้เงินเท่าไหร่ครับ 3,000 แต่เสียค่านายหน้าเท่าไหร่ครับ100ฉะนั้นเวลาขายหลักทรัพย์นะครับ เราจะไม่บันทึกค่าใช้จ่ายนะครับเหมือนกับตอนซื้อแต่เราจะเอาค่าใช้จ่ายตัวนั้นไปหักกับเงินสดที่เราได้รับ นะครับสุทธิไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราได้เงินจากการขายหุ้นคือ 3,000 แต่เราเสียค่าใช้จ่ายไป100ฉะนั้นเนี่ยเราได้เงินแค่เท่าไหร่ครับ 2,900 เราก็เทียบครับกับว่า เราก็เทียบก่อนว่าอันนี้คือเงินที่เราได้รับแล้วเรามาหาว่าราคาทุน ของหลักทรัพย์เงินไอตัวหุ้นกู้เป็นเท่าไหร่ นะครับราคาทุนของมัน ราคาทุนในส่วนที่ขายนะครับ มันก็คือตัวหลักทรัพย์เองถูกไหม ตัวหลักทรัพย์หุ้นกู้เอง ตัวนี้เราลองมาคิดครับเราต้องเอาราคาที่เราบันทึกบัญชีไว้ก็คือ 11,000 บาท เราบันทึกบัญชีไว้เราขาย1ใน4เราก็ต้องคูณด้วย1ส่วน4นะครับ1ส่วน4เราก็ขายออกไปเท่าไหร่ครับ 2,750 ถูกไหมครับ แต่ไอ้เงินสดที่เราได้รับเนี่ย 2,900 เนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวค่าหุ้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาบอกได้รับเงินสดมาเลย 3,000 แต่เขาไม่ได้บอกว่ารับดอกเบี้ยมาต่างหาก ฉะนั้นเนี่ยไอ้ 3,000 เนี้ยมันได้ไอ้โทษทีใน โทษทีตัวนี้ 3,000 นี้ 3,000 เนี้ยมันได้รวมดอกเบี้ยที่เป็นส่วนของเราด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบอกอาจารย์เอา 2,900 ลบ 2,750 ก็คำนวณกำไรได้แล้วถูกไหมถ้าเขาจ่ายดอกเบี้ยต่างหากออกมา ตามทันไหมครับถ้าโจทย์บอกว่าได้พร้อมดอกเบี้ยได้ 3,000 ได้เงินสด 3,000 พร้อมดอกเบี้ยอย่างเงี้ยต้องคิดดอกเบี้ยมาเติมด้วยเติมในส่วนของเงินสดนะครับแล้วในส่วนดอกเบี้ยจะไม่เอามาคิดตัวกำไรของการขายหลักทรัพย์ แต่ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ารับเงิน 3,000 แล้วจบเลย แสดงว่า 3,000 เนี่ยมันรวมดอกเบี้ยรับของเราด้วย เราต้องหาดอกเบี้ยรับด้วยนะครับ เพื่อจะหักออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคิดดอกเบี้ยก็คือคิดตั้งแต่วัน อะไรครับวันรับดอกเบี้ยครั้งล่าสุด ครั้งล่าสุดคือรับเมื่อ30มิถุนานับมาเลยครับจนถึงวันไหนครับ วันที่เราขายตัวหุ้นกู้ กี่เดือนนะ ได้กี่เดือนครับ ตรงเนี้ยจาก30มิถุนาถึง31ตุลาทั้งหมด4เดือน นะครับ4เดือนเราก็ได้ดอกเบี้ยแล้วครับเราก็คิดดอกเบี้ย นะครับเพราะเงินสดรวมดอกเบี้ยไปด้วยนะครับถ้าเงินสดไม่รวมดอกเบี้ยดอกเบี้ยจ่ายต่างหากไม่ต้องเอาดอกเบี้ยมารวมนะครับแต่คิดรับดอกเบี้ยต่างหากออกไปเลย ก็เดบิตเงินสดเครดิตดอกเบี้ยรับแล้วจบไปเลยแต่ข้อนี้เขารวมดอกเบี้ยไว้ในเงินสดแล้วดังนั้นเราต้องเอาตัวดอกเบี้ยมาคิดเป็นส่วนหนึ่งมารวมในการคิดต้นทุนด้วยนะครับคิดเท่าไหร่ครับดอกเบี้ย สูตรคือ เท่าไหร่ครับ 10,000ขายเท่าไหร่ ขายออกไปแค่1ใน4คิดเฉพาะส่วนนะครับ คูณ 10% คูณ4ส่วน12ต้องคิดเฉพาะส่วน นะครับก็ได้ 83.33 นะครับเอา2ตัวนี้บวกกันนะครับเงินสดจะไปลดไอตัวดอกเบี้ยจะไปลดเงินสดนะครับเพราะว่ามันได้รวมเอาไว้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขอกดด้วย2,833 นะครับ นักศึกษาเอา2ตัวนี้ลบกันก็จะได้กำไรจาก กำไรจากการขายเงินลงทุน หรือกำไรจากการขายหลักทรัพย์ อันนี้เป็นกำไรที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นกำไรที่เกิดขึ้นจริงอยู่ในตัวนี้เป็นหมวด4อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับเท่าไหร่ครับกำไรของเรา 66.67 บาท อันนี้คือวิธีคำนวณ แต่ถ้าเกิดโจทย์บอกว่า รับ 3,000 พร้อมดอกเบี้ย รับเงินสด 3,000 พร้อมดอกเบี้ยมีค่าใช้จ่าย100ตรงบรรทัดดอกเบี้ยรับต้องมาคิดไหมครับ คิดแต่ไม่เอามาคิดแบบนี้คือตัดบรรทัดนี้ออกไปเลย แต่คิดนะแต่คิดแยกต่างหากครับนักศึกษาก็ไปเดบิตเงินสดเครดิตดอกเบี้ยรับ800แล้วสิ83.33 บาทแยกรับต่างหากแสดงว่าเขารับส่งเขาให้เงินสดเรามา 3,083 บาท 33 สตางค์ นึกออกไหมครับ แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมอีก100เท่านั้นเองอ่ะบันทึกบัญชี ก็เดบิตเงินสดถูกไหมครับ ง่ายๆชัดเจน 2,900 เครดิต ตัวหลักทรัพย์หุ้นกู้ที่ขายออกไปถูกไหม 2,000 เท่าไหร่ครับ750รับดอกเบี้ยรับด้วยครับเพราะว่าเงินสดนี้ได้รวมดอกเบี้ยไว้แล้ว เท่าไหร่เนี่ย 83.33 ที่เหลือเป็นกำไรจากการขายหลักทรัพย์หรือเงินลงทุนนะครับ 66.67 ทีนี้พอเราขาย ตัวเงินลงทุนในหุ้นกู้นะครับหลักทรัพย์เพื่อค้าหุ้นกู้ออกไป เราก็มาลองหานิดนึงครับว่าแล้ว ราคาทุนที่เหลืออยู่ในบัญชีเหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวหลักทรัพย์หุ้นกู้ที่เราขายไปเมื่อกี้นี้นะครับ ราคาทุนเริ่มต้นเนี่ย นะครับตอนที่ซื้อเมื่อวันที่1 มกราคม เราซื้อมาที่ 11,000 บาท ถูกไหมอันนี้คือ cost อันนี้คือมูลค่าของมันถูกไหมครับ มันมีมูลค่า 10,000 แต่ต้นทุนที่เราซื้อมาเนี่ยคือ 11,000 31 ตุลาเราขายออก อันนี้ซื้อเข้ามา ขายออกไป1 ใน 4ก็คือขายไปเท่าไหร่ครับอันนี้ขายออกไป คิดเป็นต้นทุนคือ 2,750 แต่มูลค่าที่คิดของมันก็คือแค่ 2,500 ไหมเอา1 ใน 4 ไปคูณนะครับฉะนั้นมันก็จะมีมูลค่าคงเหลือครับ ต้นทุนใน cost อันนี้บันทึกอยู่ในสมุดบัญชีของเรานะครับจะเหลือ 8,250 ในขณะที่มูลค่าของมันตามที่จะไถ่ถอนได้ก็คือ 7,500 ฉะนั้นมูลค่าตรงนี้เราอาจารย์บอกแล้วเอาไปทำอะไรครับเอาไปคิดดอกเบี้ยครับ เอาไว้ใช้ไถ่ถอน ถูกไหม ส่วน 8,250 นั่นคือราคาทุนของเรา นะครับ นี่มูลค่าที่มันเหลืออยู่ ทีนี้ถัดมานะครับ31 ธันวา เขามีมูลค่าทำของเงินลงทุนแต่ทีนี้จริงๆเราต้องทำอีกหนึ่งตัวคือตัวหุ้นกู้ ต้องทำไงครับกับหุ้นกู้ครับ หุ้นกู้จ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่30 มิถุนา แต่วันนี้เรากำลังเดินทางวันนี้เราเดินทางมาถึง31 ธันวาแล้ว เรามีหุ้นกู้อยู่เราต้องบันทึกอะไรครับเกี่ยวกับหุ้นกู้อีกหนึ่งตัว ดอกเบี้ยค้างรับไงครับ ในโจทย์ไม่ได้สั่งใช่ไหมแต่มันต้องทำครับต้องบันทึกดอกเบี้ยค้างรับเพราะว่าไม่งั้นเวลาทำรายงานทางการเงินข้อมูลก็ไม่ครบถ้วน นะครับทีนี้พอเราบันทึกดอกเบี้ยค้างรับนะครับอาจารย์ทำตัวนี้ต่อเลยก่อนปรับปรุงนะครับดูใช้ข้อมูลตัวนี้แหละ ธันวาคมที่31บันทึกดอกเบี้ยค้างรับก็เดบิตเลยครับ ดอกเบี้ย ค้างรับถูกไหมเครดิตด้วย ดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยค้างรับหมวดอะไรนะครับ หมวดเบอร์ อะไรอย่าง เบอร์1ดอกเบี้ยรับเบอร์4ยังไม่พลาดนะ ยังจำได้อยู่นะทีนี้คิดดอกเบี้ยหุ้นกู้คิดยังไงครับ สูตรครับ ใส่สูตรแล้วเอาอะไรคูณกัน ใช้ตัวไหนคิดครับ ใช้ตัวนี้ 8,250 หรือ 7,500 นี่ไงเห็นไหม เรามีมูลค่าเหลือ 7,500 ก็ต้องคิดที่ 7,500 คูณ 10% คูณกี่เดือนครับ นับจากมิถุนาหรือนับจากตุลา ใช่ต้องนับจากมิถุนานะครับเพราะถ้าคุณนับจากตุลานะครับแสดงว่าคุณบางส่วนมันขายออกไปแล้วนะครับไอ้ที่เหลืออยู่นะมันอยู่เต็ม6เดือนนะครับก็6ส่วน12เป็นเท่าไหร่ครับ375 จริงๆจะเข้าหน้าหนาวแล้วทำไมดูฝนมันยังตกอยู่ ใช่ไหม ปีนี้ฝนเยอะ โหยกินเจหมูเป็นชิ้นเลย <laughs> เจย่างอยู่ข้างรั้วเขียว ปิ้งไปปิ้งมา แล้วกินเจ ร้านไหนชื่อเจกินเข้าไปเถอะ <laughs> ข้าวมันไก่ร้านเจอะไรเงี้ย กินเจ ถัดมาครับธันวาคมวันที่31เขาบอกว่ามีมูลค่ายุติธรรมของหลักทรัพย์ต่างๆนะครับมี หุ้นสามัญ98 บาท หุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ราคาหุ้นละ110 บาทแล้วก็หุ้นกู้มีราคายุติธรรมอยู่ 8,000 นะครับเราก็มาทำทีละตัว อันนี้โจทย์อยู่ตรงนี้ลืมเปิดโจทย์ให้ดู นะครับดูตัวแรก ตัวของหุ้นสามัญก่อน วิธีการคืออะไรครับเราก็ดูเทียบครับว่า fair value ของมันเป็นเท่าไหร่ หุ้นสามัญเรามีกี่หุ้นครับ หุ้นสามัญมีกี่หุ้นจำได้ไหม 1,600 หุ้น ถูกไหมครับซื้อ2ครั้งหุ้นละ98 บาท อันนี้ใช้ราคายุติธรรมนะครับ fair value เป็นเงิน 156,800 ต่อจากนั้นเทียบต้นทุนของเราครับว่าเราซื้อ2ครั้งเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ ต้นทุนของเราซื้อครั้งแรกเราซื้อที่ 122,400 ซื้อครั้งที่2อีก 36,800 นะครับก็เป็นเงิน 159,200 เราเทียบกันครับ Fair value คือเหมือนคล้ายๆราคาตลาดนะครับ ตลาดหลักทรัพย์รับซื้อหุ้นเราแค่ 156,800 แต่ต้นทุนเราเท่าไหร่ครับ 159,200 ขาดทุนไหม ขาดทุนครับ ขาดทุนไป 2,400 ตัวนี้ขาดทุนเกิดขึ้นหรือยังครับ ขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้น ในข้อนี้บริษัทเป็น NP ใช่ไหมครับเป็นกิจการไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะฉะนั้นก็ไปแสดงในงบกำไรขาดทุนได้เลย นะครับแต่ถ้าเป็นเป้ก็ไปแสดงในไหนครับขาดทุนแบบเบ็ดเสร็จถูกไหมครับ อ่ะบันทึกบัญชีครับ เดบิตเลยนะครับกำไรขาดทุน ที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับของหลักทรัพย์นะครับเพื่อค้า เราก็ปรับกับบัญชีเลยครับเงินลงหลักทรัพย์เพื่อค้าหุ้นสามัญ 2,400 บาท ไอ้ตัวที่1นะปรับเดี๋ยวเราปรับทั้งหมด3ตัว ตัวที่2ครับเสร็จยังครับตัวนี้ ตัวที่2อาจารย์เขียนรอไว้เลยนะครับเป็น หลักทรัพย์เพื่อค้าหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ข้างบนเสร็จหรือยังครับ โอเคนะอาจารย์ขอไปเลยนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์ก็ทำเหมือนหุ้นสามัญครับคือ fair value ในโจทย์เรามีกี่หุ้นครับหุ้นบุริมสิทธิ์ ไม่มีการซื้อเพิ่มไม่มีการขายออกก็มีทั้งหมด500หุ้น ราคาตลาดก็คือหุ้นละ fair value คือหุ้นละ110ก็เป็นเงิน 55,000 บาท cost ของเราเท่าไหร่ครับ เราไม่มีการซื้อเพิ่มไม่มีการขายเลยก็ตามที่บันทึกไว้เมื่อวันที่1มกราคมถูกไหมครับคือ 53,000 อันนี้กำไรหรือขาดทุนครับ เป็นกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ 2,000 บาท ก็เดบิตครับตัวหลักทรัพย์ เพื่อค้า หุ้นบุริมสิทธิ์ เครดิตด้วยกำไร ขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับของหลักทรัพย์เพื่อค้า 2,000 บาท โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายครับคือหลักทรัพย์หุ้นกู้ ทำเหมือนกันนะครับ คือดู fair value fair value โจทย์บอกมาเท่าไหร่ครับ fair value มีเท่าไหร่ครับ มีอยู่ 8,000 cost ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ครับ
250
จำได้ไหม เราทำหาไว้ใช่ไหม คือตัวนี้ นี่คือ cost ของเรา 8,250 เอาตัวนี้มาใช้นะครับ ขาดทุนหรือกำไรครับ ขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็บันทึกบัญชีเดบิตกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ หลักทรัพย์ เพื่อค้า เครดิตด้วยตัวหลักทรัพย์เพื่อค้าหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้ 10% ก็ 250